เคนภูภูมิ รับ ห่าง เอสเธอร์ จริงแต่ยังไม่เลิกบอกขอเดินหน้าเริ่มจีบใหม่ เคนภูภูมิรับ ห่างเอสเธอร์จริงแต่ยังไม่เลิกเผยเหตุไม่มีเวลาให้ take care ไม่เหมือนเดิมบอกขอเดินหน้าเริ่มจีบใหม่ฝ่าอาถรรพ์รัก7 ปี นักแสดงหนุ่มเคนภูภูมิที่ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษถึง3 เดือนจนหลายคนจับสังเกตความสัมพันธ์เจ้าตัวกับแฟนสาวเอสเธอร์ว่าไม่เหมือนเดิมล่าสุดหนุ่มเคนได้กลับมาแล้วพร้อมเผยว่าตอนนี้ห่างๆกับฝ่ายหญิงจริงสาเหตุเพราะไม่มีเวลาให้ take care ไม่เหมือนเดิมบอกขอเดินหน้าจีบใหม่จะฝ่าอาถรรพ์รัก7 ปีให้ได้ เคนภูภูมิให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าปีหน้าตนกำลังจะเริ่มทำสวนทุเรียนที่หาดใหญ่คือตนชอบอยู่แล้วและมีที่ดินที่นั่นอยู่แล้วก็มี partner ที่ทำด้วยกันปีหน้าเราก็จะเปิดตัว200ไร่เรียกว่าซุ่มซื้อที่ดินเอาไว้นานแล้วเอาเป็นว่าลงทุนมูลค่าเยอะประมาณ1ปีหน้าเราจะเริ่มโปรโมทแล้วและตั้งเป้าว่าอีก2ปีจะเริ่มขายตอนนี้ก็มีทั้งแปลงที่ปลูกใหม่และแปลงที่ปลูก 2-3 ปีแล้วถามว่าซ้อมเรียกเสี่ยเคนได้เลยไหมตนว่าเรียกอะไรก็ได้เลยหรทเรียกเคนเฉยๆก็ได้บอกถ้าเห็นตนไปหาดใหญ่บ่อยๆก็แสดงว่าตนไปดูแลตรงนั้นตอนนี้ เวลาก็แบ่งครึ่งๆเลยทำงานที่นี้แล้วก็บินไปดูสวนต่อ ถามต่อเลยไม่ค่อยมีเวลาให้เรื่องหัวใจ เคนบอก3 เดือนที่ไหนอังกฤษมาตนก็ได้ในสิ่งที่อยากได้ไปเรียนและรู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนมันใช้ในธุรกิจได้แต่ในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ต้องไปจีบน้องใหม่อีกรอบเดินหน้าจีบใหม่บอกเป้าหมายของตนมันชัดเจนอยู่แล้วแต่การกระทำของตนมันอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนสิ่งที่คิดพอได้ไปอังกฤษแล้วกลับมาตนก็ได้ตกตะกอนความคิดได้ว่าสิ่งสำคัญที่เราทำมันต้องแสดงออก บอกตนชัดเจนอยู่แล้วแต่อาจจะดูแล take care น้องเขาน้อยไป ตอนนี้ใช้คำว่าห่างๆกันไม่ได้เลิกคือต้องจีบใหม่วันนี้ก็คุยกันมาด้วยกันแต่น้องยังใจแข็งอยู่คือเราคบกันนานเรารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันมันโอเคแล้ว แต่จริงๆมันอาจจะขาดความใส่ใจ take care ขาดเวลาตอนนี้ตนก็ปรับตัวควรที่จะใส่ใจเขาให้เหมือนตอนที่ตนจีบเขาใหม่ๆเคนบอกตนก็ขอจีบน้องเขาไปแล้วเขาก็โอเคลองจีบใหม่อยู่ถามว่ามีคู่แข่งเยอะไหมตนว่าไม่น่าจะมีนะตนก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะรับรักเขายังเป็นผู้หญิงในอนาคตของตนยืนยันไม่อยากเลิกตอนนี้ทุกคนก็คอยช่วยคอยเป็นกำลังใจให้เคนบอกตอนนี้เราคุยกันตลอดตนก็พยายามหวานๆใส่เขาตลอดตอนนี้ทุ่มเวลาเดินหน้าง้อก่อนหน้านี้มีเครียดแต่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็7 ปีแล้วตนจะฝ่าอาถรรพ์ไปให้ได้บอกเวลามีอักษรย่อออกมาแล้วคนบอกว่าเป็นคู่ตนตนก็เห็นแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่มันไม่ได้ตรง 100% เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก